มาเดี๋ยวผมถ่ายอย่างนี้นะ นี่
มาแล้วครับรถด่วนพิเศษดีเซลรางที่ 8จากเชียงใหม่ไปทาง
ผู้โดยสารข้ามไปข้ามมาในรางที่หนึ่งโปรดระวังขบวนรถด่วนวิ่งผ่านรางที่หนึ่งด้วยนะครับผู้โดยสารข้ามไปข้ามมารางที่หนึ่งติดตัวอาคารสถานี โปรดระวังรถขบวน8วิ่งผ่านรางหนึ่งด้วยครับ
<laughs>
ผ่านเหนือ50